สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวค่ะ อยู่พัทยาค่ะ เมื่อคืนนี้ก็นอนโรงแรมชื่อโรงแรมอะไรนะ
เออซซาบา
เออนะโรงแรมอะไรก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็โอเคนอนหลับดีอยู่ โรงแรมอะไรจำชื่อว่าได้พี่น้องจำชื่อว่าได้ก็ตื่นมาก็ เราจะเดินลงไปฝั่งไหนดี
หาด
คุณตาอยู่บนห้องนะคุณตาอยู่บนห้อง
สวัสดี
สวัสดีค่ะหลานสาวค่ะหลานสาวคนสวยนะคะหลานสาวคนสวยยังโสด
สวยค่ะ
สวยค่ะคนวะนะคะก็เราจะไปฝั่งนู้นหรือว่าจะไปฝั่งชายหาดดี
ชายหาดค่ะเราจะไปชม
ไปชายหาดไปชายหาดก็ไปหาอาหารเช้ากินชายหาดแล้วก็หาอาหารมาให้คุณตาเพราะเราไม่ได้สั่งอาหารเช้านะคะ ที่นี่ไม่ได้สั่งอาหารเช้าเพราะว่าเราต้องการแบบสบายๆไปหาอะไรกินแบบนะไปชายหาดพี่น้องไปไม่อย่างไรจะท่ายางไปชายหาดไปค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปข้างนอกเราก็มาเดินชมบรรยากาศนิดนึงค่ะ สระน้ำ ของโรงแรมสวยงามมาก โรงแรมตรงนี้มันสวยเป็นมุมสวยมากเลยนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มันกี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าชั้นหกชั้นกับชั้นข้างล่างนะคะ ก็ ฟังฟังเนี่ยแล้วจะหน่อยจะให้ดูดีกว่าค่ะ ชี้ชี้แล้วมันมันบอลอ่ะมันบอลอันถ้าชี้นะ ถ้าชี้มันก็ไม่ได้เห็นเนาะได้หน่อยจะซองให้เบิ่งนะพี่น้องโรงแรมเขางามงามพี่น้องอ่ะ มาละ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะอีกแล้วค่ะดูโรงแรมนะคะ ดู ตรงโน้นนะคะบรรยากาศโรงแรมจะไหลวนให้ชมนะคะ อืม ก็โรงแรมเขาสะอาดสะอ้านดีค่ะ นอนหลับสบายนะคะ ไป่ะหนูเราไปกัน เดินไปชายทะเล นู่นยายหน่อยชั้นบนนู่นค่ะ ชั้นสี่เลยนะคะยายหน่อยชั้นสี่เลยนะคะ ของมุมนู้น เดี๋ยวเราจะไปฝั่งไหนดี ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ดีกว่า ลงทะเลนะคะ จะลงทะเลเมื่อคืนเดินแล้วฝั่งนี้นะเมื่อคืนเดินฝั่งนี้แล้ว ตอนนี้เราก็จะเดินฝั่งนี้ ตอนเช้าเช้าอากาศเย็นๆไปเดินชายทะเลกันพี่น้องไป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 กันไม่ยายหน่อยให้คุณตาอยู่ข้างบนกับน้องสาวนะคะเพราะไม่มีแกก็ไม่อยากจะเดินนะเช้าๆแกอยากพักผ่อน <laughs> น้องเขากะนะคะอยู่บ้านกันอยู่ในสวนพี่น้องไหนๆเข้ามาพักผ่อนให้เขานอนเต็มที่นะคะ ก็ <laughs> พี่กับน้องอยู่บนห้องยายหน่อยก็มากับหลานค่ะพากันเดินไปชายทะเลกับหลาน ก็มองเห็นทะเลลำไรอยู่นะนู่นตอนเช้าๆบรรยากาศดีเนาะเงียบแล้วอากาศเย็นสบายเลยค่ะ ไม่หนาวเหมือนบึงกาฬนะบึงกาฬมันหนาวมากค่ะ
เออเย็น
เมื่อวานเนี้ยนะมายืนคุยอยู่หน้าหน้าอพาร์ตเมนต์ที่โรงแรมตัวนี้เออ hotel ใช่ไหมเป็น hotel ใช่ไหม
ใช่
hotel พัทยาบีชนะคะ ตรงนี้ก็อยู่หน้าโรงแรมนะคะแต่ในซอยนี่มีแต่โรงแรมนะคะมีแต่โรงแรม เมื่อวานนี้หนาวมากเนาะ
ตอนเย็นหนาวมาก
ตอนเยอะมาถึงสนามบินอุดรโอ้โหพี่น้องจนเห็นน้องไปหาเสือมาเอี่ยใส่แนวว่าใส่นะมันหนาวมากเลยค่ะมันหนาวมากพออยู่พัทยาอากาศกำลังดีเลยนะ
ดีมาก
อากาศบริสุทธิ์ แต่เสื้อแขนสั้น สวยไหมวันนี้ยายหน่อยเท่มากว้ายใส่เสื้อเชิ้ตคุณได้เพื่อน ถึงทะเลแล้วนะคะ เดินไปหน่อยนึงข้ามถนนก็ถึงทะเลแล้วค่ะ ชมบรรยากาศเช้าๆที่ชายทะเลนะคะนนเห็นไหม นนคือทะเลว้ายทะเลทะเลนะ มาเห็นทะเลแล้วมาเห็นทะเลแล้วมาเห็นทะเลประเทศไทยเมื่อวานเนี่ย นั่งกินอาหารลมแรงมากเลยนนหลานสาวกำลัง <laughs> กำลังถ่ายถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปนะคะ เมื่อวานนี้ลมแรงมากแต่ตอนนี้ไม่มีลมนะ ตอนนี้ไม่มีลมอากาศก็กำลังดีนะคะ หอยตัวนี้สวยค่ะ ได้หอยค่ะได้หอย หอยสวยหอยสวย จะเอาหอยไปฝากนะคะ มาเดินเล่นชายทะเลเพราะป่านนิดหน่อยพี่น้อง <laughs> ขึ้นไปละขึ้นไปหาอะไรกินละแปดโมงแล้วค่ะช่วงนี้ยายหน่อยเดินลงมาสักพักหนึ่งตอนนี้ก็แปดโมงแล้วจะเดินขึ้นไปข้างบนนู่นนะคะข้ามถนนไปฝั่งโน้น
แปดโมงแล้วไป
เออพามาเที่ยวพัทยาเห็นแล้วพัทยาจากที่หลายปียายหน่อยไม่ได้มานะคะหลายปีมากเลยไม่ได้มาปีนี้ก็นั่นละอืมไหนๆก็นะเขาจะอยู่ได้อีกสักกี่ปีพี่น้อง อายุเราสิบปีจะมีสักกี่ครั้งว่าสันหาความสุขให้เจ้าของตัวพี่น้องผู้ใดอยากมีความสุขเฮ็ดตู่ขึ้นมาหน่อยนี่เห็นบอกหกสิบแล้วนะคะก็นั่นแหละอีกเช้าเขาจะอยู่ฮอดอีกสี่สิบปีอยู่บ่ ร้อยปีไหมบ่อยู่บ่อยู่ปะไปหาแนวกินให้มันแซ่บให้มันม่วนพี่น้อง <laughs> ตรงนี้เป็นซอยสามเราก็จะเดินไปหน่อยนึงเพราะเพื่อนเขาบอกเป็นซอยสี่นะคะที่ซอยสี่ นะคะนี่คือชายหาดพัทยาคันนี้หน่อยทายลงพื้นก็จะเห็นหนาคนนะพี่น้องยายหน่อยทายปลายบักตาลในเบิ้งพี่น้องส่วนคนนี้เห็นได้นะคะคนนี้เห็นได้หลานสาวคนสวยยายหน่อยเองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกไหม คนก็เริ่มลงมาเดินชายหาดกันแล้วนะคะ คนก็เริ่มเดินลงมาชายหาดกันแล้วสักพักที่ยายหน่อยลงมาก็เจ็ดโมงกว่าๆยังไม่ค่อยมีคนนะตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วค่ะยายหน่อยก็ยืนตรงนี้รอเพื่อนนะคะ เจอแล้วค่ะ เจอแล้วว่าเขาอยู่ตรงไหนอย่าเขาบอกว่าให้ยายหน่อย ยืนรอตรงนี้จะดึงลงมาหาคนอื่นมียายหน่อยขึ้นไปละค่ะ แต่ว่ากะอันนี้ขี้ข้านคืนเนาะหิวพี่น้องหิวกะสินั่งบ่แม่นยืนอยู่นี่ละนั่งว่าสั่นว่า ยืนอยู่นี่ละยืนทาเพื่อนแล้วเขาจะไปหาอาหารเช้ากินเนาะหนูเนาะ
จ้ะ
อืมนะคะ
ยืนยืนหาเพิ่น
ยืนถาเพื่อนเอ้ยคือเว้าอีสานเป็นลักษณะงามๆคือเว้าอีสานเป็น
เอากัน ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่งนะคะครึ่งอะไร
ครึ่งไทยครึ่งลาว
ครึ่งไทยครึ่งลาวนะคะ โอเคค่ะ รอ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 เพื่อนตามหาซุนน่าเจอแล้วค่ะ <laughs> นี่อยู่นี่เอง สวัสดีซุนน่านะคะ มาจากไอซ์แลนด์มามาได้กี่วันแล้ว
อาทิตย์หนึ่งอะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วเหรอ โอเค อ่า แฟนนอนลูกนอน โอเคนะคะ ไปหาอะไรทานตรงไหนดี ก็พาเดินชมพอประมาณนะคะยายหน่อยก็จะลงลงไลฟ์ว่าตันบ่ได้ไลฟ์เขาบ่ได้ไลฟ์ยายหน่อยเฮ็ดคลิปนะคะ ก็ขอลงคลิปแค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวยายหน่อยไปเจอตรงไหนบรรยากาศดีๆสวยๆยายหน่อยจะถ่ายให้เพื่อนๆชมใหม่นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ